สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ หลัง ฝนตกลงมาเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ เช้ามาก็รู้สึกว่า สดชื่นมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะถ่ายคลิปไว้เป็นความประทับใจของฤดูฝนนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วที่ลงไปนะคะ จะตรงนี้จะเป็นคนละฝั่งกันนะ ก็จะเต็มไปด้วยดอกบานชื่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแม่เขาจะใช้ เมล็ดพันธุ์เก่าอ่ะ หว่านลงไปนะคะ ก็เลยจะขึ้นออกมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ จะเหลือดอกที่สวยน้อยกว่าเพื่อนแล้วนะ เพราะว่าดอกที่สวยๆเขาจะตัด ตัดออกไปเยอะเลยนะ ไปใช้ในการทำบุญไปไหว้พระนะ เนื่องจากตรงกับเทศกาล วันเข้าพรรษาแล้วก็วันอาสาฬหบูชานะคะ นี่ดอกนี้ ซ้อนเยอะมากๆเลยนะ กลีบซ้อนเยอะมากเลยนะคะ นะคะ สีขาว นี่ก็จะเป็นต้นหม่อนนะคะ ด้านหลัง ข้างขวาต้นใหญ่ๆก็จะเป็นต้นมะม่วง สองต้นนั้นจะเป็นของ บ้านป้านะคะ บ้านที่อยู่ข้างๆกันนะ นี่นะคะ ดอกบานชื่นก็จะเยอะ เยอะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นต้นข่านะคะ ที่เห็นเป็นสองกอใหญ่ๆสูงๆอ่ะ แล้วก็จะเป็นต้นมะขามเปรี้ยวนะ มะขามนี้ก็คือ ถ้าเป็นแล้วเก็บไว้ก็คือจะใช้ใช้กินได้ทั้งปีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นใบแมงลักนะคะ อ่อนๆเก็บไปกินกับ ขนมจีนอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวไปใส่แกงก็หอมๆนะคะ นี่นะหอมมากเลยนะคะ ใบแมงลัก นี่จะเป็นกอข่านะคะ ที่เป็นเครือนี้ก็จะเป็นบวบนะ บวบหอมนะคะ บวบที่ไม่เป็นเหลี่ยมนะ จะเป็นเรียกว่าบวบหอม ใบกระเพรานะ ด้านล่างก็จะเป็นต้นพริกแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ก็จะติดกับตัวบ้านเลยค่ะ รั้วบ้านก็จะเป็นใบมะขามนะ มะขามอ่อนสามารถเก็บมาใส่พวกต้มยำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนากันนะคะ ดูข้าวนะ นี่นะคะ พริกยังไม่ยังไม่ออกลูกเลยนะ กำลังจะเริ่มเป็นดอกเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนนะคะ นี่ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ ข้าวปีนี้ค่อนข้างงามเลยนะ เพราะว่าน้ำดีนะคะ น้ำ น้ำอุดมสมบูรณ์นะ ก็จะมีดอกหญ้าสีขาวน่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่นะ น่ารักนะ ดอกเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำค้างอยู่บนยอดหญ้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมน้ำค้างอยู่บนยอดข้าวกันนะคะ นี่นะ ดูแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะคะ ถ้าเราอยากกินแกงส้มหรือว่าต้มใส่ปลาทูอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเก็บตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตอนเช้าก็คือดอกบัวเขาก็จะบานนะ ถ้าเป็น ถ้าสายๆหน่อยเขาก็จะหุบลงนะคะ อันนี้เดินมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเป็ดของญาตินะ ไม่ใช่เป็ดของเรานะเขาก็เลยไม่ค่อยคุ้นกับเราเท่าไหร่เห็นไหมคะ เขาจะสังเกตดูเขาจะหนี อันนี้จะเป็นโซนบ้านญาตินะ บ้านเราจะอยู่ในรั้วที่มองเห็นนะคะค่ะ คลิปนี้ขอจบด้วยความน่ารักของน้องเป็ดนะคะ ขอจบคลิปด้วยความน่ารักของน้องเป็ด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ